กู๊ดท็อปอัพหลักการของเราคือบริหารรายจ่าย รายจ่ายเดิมๆที่เราเคยจ่ายเอามาบริหารจัดการใหม่แล้วก่อให้เกิดรายได้ การที่เราจะมีรายได้อย่างมากมายมโหฬารเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า คนรวยเขาจะคิดอะไรเขาจึงรวย ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนเขาเรียกว่าหลักคิดคนรวย ถ้าเข้าใจตรงนี้เราก็จะเดินตามทางหลักคิดคนรวยข้อที่หนึ่งเลยครับ คนรวยในโลกยุคปัจจุบันทศวรรษที่ผ่านมาทำธุรกิจเทคโนโลยีครับ ทำธุรกิจไอทีครับทำธุรกิจการสื่อสารครับ คนรวยอันดับหนึ่ง สอง สามของโลกณปัจจุบันเป็นเจ้าของเทคโนโลยีเกี่ยวกับเทคโนโลยีอยากรวยไหมครับ โอเคไหมครับเทคโนโลยี ไม่ต้องหิ้วของขายดีไหมครับ ข้อต่อมาครับ คนรวยที่เขาต้องทำนะ แผนการตลาดต้องได้เร็ว ประเภทว่าเจ็ดวันได้เงินสิบห้าวันได้เงินสามสิบวันได้เงิน ไม่ใช่ตอนนี้ครับ ต้องได้เร็ว ได้มากด้วย ได้เร็วได้มาก นะครับได้เร็วได้มากนี่คือแผนการตลาดที่เราต้องทำและได้ไม่ยาก ถ้าหากว่าได้เร็วได้มากแต่มันยากเย็นเหลือเกินเอาไหมครับ
ไม่เอา
ไม่เอาต้องง่ายด้วยนะครับได้ไม่ยาก ได้หลายทาง หันซ้ายหันขวาได้หมดดีไหมครับ
ดี
นี่แหละครับกู๊ดท็อปอัพจำกัดมหาชนและเป็นกิจการที่มั่นคงในธุรกิจต่างๆถ้าขึ้นชื่อว่าธุรกิจการสื่อสารครับ อย่างเราเนี่ยคิดจะเลิกใช้มือถือไหม
ไม่คิด
แล้วอย่างนี้มันมั่นคงไหม
มั่นคง
มั่นคงครับเพราะไม่มีใครเลิกใช้นี่คือความมั่นคงของกิจการฉะนั้นข้อสุดท้ายครับเราทำแล้วเราต้องได้เป็นเจ้าของกิจการแท้จริง ทุกท่านครับเคยไปทำเครือข่ายกันมาหลายบริษัทมีสักบริษัทไหมที่เจ้าของเขาบอกว่ามาถือหุ้นกันนะมาซื้อหุ้นนะมีไหม
ไม่มี
กู๊ดท็อปอัพเปิดโอกาสแล้วครับให้พวกเราทุกคนได้เป็นเจ้าของกู๊ดท็อปอัพอย่างแท้จริงฉะนั้นมาอยู่บ้านหลังนี้ไม่ใช่มาอยู่แบบผู้อาศัย เข้าใจไหมผู้อาศัย
เข้าใจ
มามาอาศัยเขาอยู่อ่ะ เจ้าของบ้านเขาจะปิดบ้านแล้วไปไหนเมื่อไหร่ เออเช้าขึ้นมาเอ้าทำไมเขาคล้องโซ่อ่ะเขาปิดบ้านหนี แต่เรามาที่กู๊ดท็อปอัพครับเรามาเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ด้วยการเป็นหุ้นส่วนกับกู๊ดท็อปอัพปรบมือให้กู๊ดท็อปอัพด้วย นี่แหละครับหลักคิดคนรวยเท่านั้นยังไม่พอนะครับเราจะรวยได้เราต้อง รู้หลักการคนรวยหลักคิดคนรวยยังไม่พอต้องมีหลักการ หลักการนะใครก็ตามที่อยากรวยถ้าคุณไม่รู้หลักการนี้โอกาสที่จะร่ำรวยยากมากข้อที่หนึ่งครับ คนรวยต้องมีเครือข่ายผู้คน เศรษฐีต้องมีเครือข่ายผู้คน ลองไปดูสิครับมีเศรษฐีคนไหนที่ไม่มีเครือข่ายผู้คนลองนึกชื่อออกไหม เศรษฐีที่ไม่มีเครือข่ายผู้คน เศรษฐีที่ไม่มีเครือข่ายผู้คนไม่มีครับ คนจะเป็นเศรษฐีได้ต้องมีเครือข่ายผู้คนเป็นของเขาเอง ทุกท่านครับ ผมเกิดมาอายุเกือบหกสิบปี ไม่มีความสามารถจะสร้างเครือข่ายผู้คนได้ด้วยตัวเอง แต่มาที่ Good Top Up สร้างเครือข่ายผู้คนได้ ใช่ไหมครับ ทุกท่านก็ใช่เช่นเดียวกันข้อต่อมาครับเศรษฐีต้องมีระบบขับเคลื่อนธุรกิจ ขับเคลื่อนระบบสร้างรายได้ขับเคลื่อนทุกอย่างตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเขาอาจจะนอนหลับอยู่แต่รายได้เข้าตลอดเพราะเขามีระบบขับเคลื่อน นี่คือหลักการของคนรวยครับ ใครก็ตามที่อยากรวยคุณต้องมีหลักการข้อสองมีระบบขับเคลื่อนคอยสร้างรายได้ตลอดเวลา แล้วกู๊ดท็อปอัพมีระบบขับเคลื่อนให้ไหมครับ ชื่อว่าระบบอะไรครับ โอ เอส โอ ครับใช่เลย Good Top Up ข้อต่อมาครับหลักคิดคนรวยหลักการคนรวย มีการต่อยอดธุรกิจตลอดเวลาไม่มีหยุดนิ่งครับ คนธรรมดาอย่างเราจะไปต่อยอดเอาอินเทอร์เน็ตขยายทั่วประเทศได้ไหมครับ
ไม่ได้
แต่ Good Top Up เขาต่อยอด สำเร็จแล้ว เห็นไหมครับ เมื่อตอนที่เราเปิด Good Top Up ใหม่ๆเมื่อปีที่แล้ว มีบริการเติมเงินบริการชำระบิลต่อมาก็ต่อยอดทำพรบต่อมาก็ต่อยอด ซื้อ Easy Pass ขึ้นทางด่วนต่อยอดทำโน่นทำนี่และล่าสุดต่อยอด กู๊ดเน็ตปรบมือให้กู๊ดท็อปอัพด้วย แต่ไม่ได้หยุดแค่กู๊ดเน็ตนะ มันจะมีอย่างอื่นต่อยอดมาอีกเรื่อยๆเพียงแต่เราอยู่ในขบวนการกู๊ดเน็ตเขาต่อยอดอะไรมาเราก็ได้หมดเลยดีไหมครับ นั่นแหละครับที่เราต้องอยู่กับ Good Top Up ข้อต่อมาได้เป็นเจ้าของกิจการแท้จริง เจ้าของหุ้นไงครับ ไม่ใช่ว่ามีข้อหนึ่งข้อสองข้อสามแล้วอ้าวฉันไม่ได้เป็นเจ้าของเลยแล้วมันมีประโยชน์อะไรสามข้อที่ผ่านมาถูกไหมครับเราต้องเป็นเจ้าของกิจการนี้แท้จริง Good Top Up เขาจึงเปิดให้เราเป็นผู้ถือหุ้นแท้จริงครับข้อสุดท้ายครับหลักการคนรวยนะสร้างทรัพย์สินแล้ววันหนึ่ง โอนให้ทายาทเป็นเจ้าของทรัพย์สินนั้นต่อ เห็นไหมครับบรรดาทายาทเศรษฐีอะ พ่อแม่สร้างไว้ให้ถึงวันหนึ่งก็มาตั้งปุ๊บรับผลประโยชน์ตั้งแต่ข้อหนึ่งยันข้อสามข้อสี่ แต่ถ้าเราไม่เข้ามาร่วมกับ Good Top Up เราไม่มีโอกาสที่จะสร้างทรัพย์สินให้ทายาท ที่ทายาทจะมานั่งอยู่แล้วก็รับผลประโยชน์ตลอดไป แต่ถ้าเราเข้ามาร่วมกับ Good Top Up ข้อสุดท้ายครับเกิดกับเราจริงๆนั่นคือเราสร้างมาทั้งหมดถึงวันหนึ่งโอนเป็นกิจการให้ทายาทสืบต่อได้เลย เราอาจจะมีรายได้เดือนละสองสามแสนหรือเดือนละล้านวันหนึ่งเราไม่อยู่ทายาทเราสวมปุ๊บสืบต่อได้เลยครับนี่คือการสร้างทรัพย์สินแท้จริงทุกท่านครับวันนี้ การต่อยอดธุรกิจอันสำคัญอย่างยิ่ง มาแล้วครับกู๊ดเน็ต ไม่เกินห้าปีนับจากนี้ บ้านทุกหลัง สำนักงานทุกแห่ง บริษัทร้านค้าทุกแห่ง มีอินเทอร์เน็ตใช้งานเหมือนมีทีวีตู้เย็นท่านว่าใช่หรือไม่
ใช่
บ้านใครไม่มีอินเทอร์เน็ตใช้งานนี่เขาว่าเชย เหมือนวันนี้ทุกบ้านต้องมีทีวีตู้เย็นครับกู๊ดเน็ตบริการโดยกู้ดท้อปอัพจำกัดมหาชนแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยปรบมือด้วย มันยิ่งใหญ่ตรงนี้ กู๊ดเน็ตเห็นกู๊ดเน็ตที่ไหนใช่นี่คือกู้ดท้อปอัพไม่มีที่อื่นนะทุกท่านครับแล้วเราจะได้ประโยชน์จากกู๊ดเน็ตอย่างไร เราเป็นสมาชิกกู้ดท้อปอัพเราติดตั้งกู๊ดเน็ตนะครับผมจองไว้เรียบร้อย ผมไปแนะนำนายหนึ่งเพื่อนผมบ้านอยู่ใกล้กันหรืออยู่ไกลกันไม่สนใจทันทีที่เขาติดกู๊ดเน็ต มาแล้วครับร้อยห้าสิบบาทค่าติดตั้งกู๊ดเน็ตเดือนแรกนายหนึ่งเขาก็มีเพื่อนไปแนะนำ ผมก็ได้ห้าบาทเขาก็แนะนำกันไปแบบนี้แหละแบบนี้แหละครับ แบบนี้เลย นะครับแบบนี้เลยแบบนี้เลยแบบนี้เลยทุกท่านครับไอ้ห้าห้านี่ท่านรู้ไหมห้านี่ห้าอะไร ห้าอะไรครับ ทั้งหมดกี่ชั้นครับ
สิบสองชั้น
ดีไหมครับ
ดี
เขาให้เราแนะนำแค่นายแดงคนเดียวไหม ไม่จำกัดนะเดือนแรกคนที่เราแนะนำตรงเรารับร้อยห้าสิบบาท หลังจากนั้นเขาไปแนะนำต่อห้าบาทมาเป็นแถวเดือนถัดไปเดือนที่สองนะครับคนที่เราแนะนำตรงเราได้สามสิบบาทเดือนที่สองนะ และเดือนถัดไป คนที่เราแนะนำตรงมาสามสิบบาททุกเดือน ส่วนคนอื่นๆก็ห้าบาทเหมือนเดิมทุกเดือนเพราะเราไม่รู้จักถูกไหม ทุกท่านครับค่าแนะนำสิบสองชั้นแต่ละชั้นไม่จำกัดคนไม่จำกัดเงินไม่จำกัดพื้นที่ เราอยู่กรุงเทพเราแนะนำคนเชียงใหม่ได้ไหม
ได้
เขาติดกูเน็ตที่เชียงใหม่เขาจ่ายเงินที่เชียงใหม่เราได้ตังค์ไหม
ได้
ห้าบาทก็ยังดีถูกต้องไหมครับทุกท่านครับนี่คือโครงสร้างการจ่ายผลตอบแทน สมมุติว่าหนึ่งคนแนะนำหกคนสมมุตินะ กูจะมาไม่ได้กำหนดนะ กี่คนก็ได้ถูกไหมแต่เอาแค่หกคน เราแนะนำคนหกคนแนะนำกันเรื่อยมาเฉพาะชั้นที่หก สี่หมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบหกคน ไอ้สี่หมื่นกว่าคนนี้ได้คนละกี่บาท
ห้าบาท
คนละกี่บาทครับ
ห้าบาท
รวยไหมครับ
รวย
ลองเอาห้าคูณดิหงายท้องเลยเดือนหนึ่งอ่ะเราหงายท้องเลยเงินมันมาเยอะ แล้วถ้าเกิดไอ้ชั้นที่หกมาแนะนำอีกคนละหกคนละหกคนละหกจนมาถึงตรงนี้กี่คนครับ
โอ้ หมื่น
หมดประเทศนี้เลยครับ ฉะนั้นเนี่ยผมบอกได้เลยครับหกคนที่สมมุติ แต่เราจะแนะนำแค่หกคนไม่ใช่ถูกไหม
ต้อง
ในที่นี้มีใครแนะนำมากกว่าหกคนยกมือดูหน่อย
นี่
เอามากกว่าหกคนยกมือดูหน่อย เอาแค่นี้เองเหรอพี่ เขาไม่จำกัดนะครับเมื่อวานนี้ผมไปแนะนำห้าร้อยคน เอ้า ห้างอิมพีเรียลหมดห้างเลย บิ๊กซีลาดพร้าวเลยอย่าเข้าไปนะผมแนะนำหมดแล้วนะ ห้าร้อยคนอ่ะ ไม่จำกัดครับอันนี้ยกตัวอย่างแค่หกคน นี่คือรายได้อันมโหฬารลองเอาห้าคูณสี่หมื่นหกนะครับฉะนั้นออกจากห้องนี้ไปมีญาติมีเพื่อนมีพี่ที่ไหนแนะนำหมดเลยนะครับทุกท่านครับ กู๊ดเน็ตคือทรัพย์สิน ทรัพย์สินของเราที่อยู่ในบ้านเราแล้วถ้าผมเอาไปไว้ในบ้านพี่คนนี้บ้านพี่คนนี้บ้านพี่คนนี้ทุกเดือนที่เขาจ่ายสตางค์รายได้เกิดที่เราเขาจ่ายเท่าไหร่ครับสามสิบห้าเมกเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทห้าสิบเมก หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทราคานี้ไม่แพงเลย การติดอินเทอร์เน็ตติดแล้วติดเลยไม่ใช่เลิกกันง่ายๆถูกไหมครับวันนี้เราติดอินเทอร์เน็ตกันอยู่แล้วไม่ไม่มีใครอยากเลิกแต่พอมาเจอกู๊ดเน็ตอยากจะเลิกของเก่าเป็นแถวเลยเพราะอะไร ก็เพราะว่าของเก่าน่ะติดแล้วก็ได้แต่ใช้และจ่ายแต่ถ้าติดกู๊ดเน็ตมันใช้และจ่ายแต่มันได้ ห้าบาทห้าบาทห้าบาทถูกไหม ถ้าเราแนะนำเองได้เท่าไหร่ครับเดือนแรก
ร้อยห้าสิบ
เดือนที่สอง
สามสิบ
ทุกเดือนไหม ทุกเดือนตลอดไปไหม
ตลอดไป
โอเคครับทุกท่านครับวันนี้กู๊ดเน็ตพร้อมให้บริการ มั่นคงฉับไวไร้พรมแดน มั่นคงคือความมั่นคงของอินเทอร์เน็ตเสถียรมั่นคงสมาชิกมั่นคงบริษัทมั่นคงทุกอย่างมั่นคงหมดฉับไวรวดเร็วไวทันใจและไร้พรมแดนแบบนี้เอาไม่เอา
เอา
ใครพร้อมติดตั้งกู๊ดเน็ตยกมือขึ้น
พร้อม
ของจริงนะ
นี่
ใครพร้อมไปบอกเพื่อนพี่ฝูงญาติพี่น้องยกมือขึ้น มีกี่คนยกแนะนำหมดไหม
หมดเลย
โอเคครับทุกท่านครับนับจากวินาทีนี้เป็นต้นไปท่านจะได้รู้รายละเอียดเกี่ยวกับกู๊ดเน็ตว่าด้วยเรื่อง กระบวนการที่จะนำไปสู่บ้านเรือนของทุกท่านแล้วทุกท่านจะได้ใช้อินเทอร์เน็ตนี้อย่างมีความสุขกันทุกเดือนเพราะใช้แล้วมันได้ตังค์ทุกเดือนขอบคุณครับ